สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคน มื้อนี้ก็สิมาให้เล่ากันต่อนะพี่น้องเนาะ วันพุธที่8พฤศจิกายน2566เมื่อคืนลาวพัฒนาออก ส่วนเลขบนมันก็ออก828เลขล่างก็ออก18เมื่อคืนของแอด เข่าตัวร่องเนาะพี่น้องเนาะ เข่าตัวร่อง เลขวิ่งกับเข่าตัวร่องส่วนจับคู่กับเข่าตัวร่อง เพราะว่า ให้วิ่ง6กับ8ให้เน้นที่6ส่วนตัวเน้นมันเน้นติด6มันบ่เข่า มาเข่าตัวร่องคือ8นี่ ส่วนจับคู่กับเข่าตัวร่อง เขา จับคู่กับเข่าตัวร่องเพราะว่า จับบ่หมดพี่น้อง ขั้นจับ2นำกับ เข่าทั้งเงิน18เข่าทั้ง82นะพี่น้อง ขั้นจับหมด แอดก็บอก FC บอกว่า ขั้นบ่มักแอดจับให้ก็จับเอาในตารางนี่ ถ้าจับเต็มหมดนี่ก็ขี้เข่าอยู่นี่ เห็นบ่2ส้น ขั้นจับแต่81 82บ่จับ เข่าตัวร่องเนาะพี่น้องเข่าตัวกันตัวร่อง ตัวเน้นเน้นติด6บ่เข่าส่วนเลขวิ่ง รูดนี่ก็เข่า8มาทั้งบนทั้งล่าง8มาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ารูด8นี่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง2 28กับ18เลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งรูด เอามาตามกันต่อ เพราะว่า2นี่มาขยันดีมากแท้ๆเพิ่งได้2เบิ่งมือวันศุกร์ มือวันศุกร์ก็ติด2มีแต่2ทั้งนั้น วันศุกร์ก็2มือวันพุธ ก็ติด2วันพุธก็2วันศุกร์ก็2เลข2นี่เดินมา 3-4 งวดละ วันจันทร์ก็ยังมา28อีกเลข2เดินดีขนาดเลย วันพุธที่8พฤศจิกา2566 ลาวพัฒนา เลขติดเลขวิน 2 8 0 1 2 3 5 6
เอานุ่งเสื้อกัน
จับวินเอาอยู่ในพี่น้องถ้ามาแอดจับให้ก็จับเอาอยู่ในตารางนี่แหละ4คู่นี่ ส่วนจับคู่30 31 36 20 21ถ้าเลขติด2มาอีกก็คือ20 21แหละพี่น้อง20นี่ก็ขยันดี ถ้า2มาอีก มันจะมาพอ2ส้นนี่
คุณนะครับ กางเกงในบ่นุ่งสมองมาขึ้น
2 5ถ้า8มาอีกก็คิดแม่น8โอ้เลข8ได้พี่น้องเลข8 8 5เลข8
จะเป็นจังได
8 5ถ้า8มากก็คิด8 5 8 6แล้วพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด 1 1กับ2เพราะว่า2ขยันแท้ๆ เพราะว่า2ส้นมันกี่มาว่า2ส้นนี่ เมื่อคืนนี่ก็2ส้น เน้นที่1บนล่างวิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่1ส่วนจับคู่ก็เน้น
ส่ง
3 1 2 1ติด2ก็จะกดตกกันตัวร่อง งวดนี้เน้น2คู่พี่น้อง เน้นติด1แคปหน้าจอตามนี้ครับผมวันพุธที่8พฤศจิกายน2566ลาวพัฒนา ส่วนเลขติดเลขวิ่นกับ8201 23 01ได้พี่น้องว่ามัน01อ่านผิดว่าผิด2801 23 56ส่วนจับคู่กับ30 31 36 20 21 26 5 2 5 8 5 8 6บนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่1ส่วนจับคู่ก็เน้นใน2คู่พี่น้อง3 1 2 1ถ้า2มาอีกก็คือ2 1 2 0นะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกะจัดคัดกระพันตัวเลขเป็นแค่แนวทางขอให้สุขโชคกันมันด้วยเรื่องแห้งสุขสุขคน ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพ้อกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม